มันจะมีสครับกับที่เขาเป็นลักษณะเหมือนกับว่าไอ้ขี้ไคลจริงๆตรงนั้นมันไม่เป็นขี้ไคล เพราะมันเป็นส่วนผสมของพวกอ่ามหาพวกผงอะไรหลายๆอย่าง มันก็เป็นข้นๆพอเรามาถูถู
ก็เป็นตอนมันกี่ไข่
มันก็เหมือนกับเหมือนขี้ไคลระเบิดขี้ไคลนั่นน่ะแต่ของเราเป็นการสครับนะอันนี้
อืม อืม
อันนี้ของใครของเจนนี่บอก
เจนนี่ค่ะ
เจนนี่ ถ้าเราอยู่เมืองนอกไม่มีไม่มีเกลือตรงนี้ใช่ไหมเราอาจจะใช้ น้ำตาลทรายน้ำตาลแดงทรายละเอียดนะ
อืมอืม
ใส่ผสมทีนี้ส่วนผสมถ้าเราไม่ใช้น้ำเราก็จะใช้นมสดหรือว่าโยเกิร์ตก็ได้ถ้าเราทำของเราเองเนาะ อันนี้เฉพาะของตัวเองนะ ใส่แล้วอย่าลืมว่าทุกคนจะต้องมีเกลือเป็นส่วนผสมใช่ไหมแล้วก็สูตร
เกลือกินแน่เหรอ
บอ
เกลือไว้สครับอ๋อ
เกลือเออเกลือละเอียดก็ได้ละเอียดยิบเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเรา จะบาดผิวมันบอ
เจ็บเราอ๋อค่ะ
แล้วก็ครูจะผสมครีมวิตามินอีด้วยเพราะว่ามันจะช่วยบำรุงผิวไปในตัว
คุณครูคะคนละฝาเลยค่ะ
บอกเอาเอาเอาก็ว่าอยู่เอา
ค่ะของ นี่ของหนูอยู่นี่
เอา นะคะแล้วก็อันที่สองก็จะเป็น อันนี้นะคะเป็น
อันนี้ครีมเหรอคะครู
ใช่เป็นครีมบำรุงวิตามินอี
น้ำนมเหรออุ้ยหอมเด้
แล้วแต่เรานะ
หน้าหน้าหน้าให้หนูดูหน่อยค่ะหน้าหน้าหน้าขวดหน้าขวดหน้าโลโก้
ครูโชว์โลชั่น อ่าโลโก้โลโก้โลโก้ขวดให้ให้กล้องแน่
นี่ยังก็ได้เอาไปเลย
เอออะไรก็ได้
ใช่เอาไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สอง
โลชั่น
แล้วก็
ช้อนสอง
ทาผิวเขา
แล้วก็ครูจะมีส่วนผสมของไพลกับว่านนางคำเห็นไหมที่ว่าเขาประกวดนางงามกันอ่ะแมนบอกแต่เขาจะใช้สมุนไพรสดแต่ทีนี้ว่าของเราอ่ะ
สองนี่ได้บอก อืม ไม่มีสด
เรา เราไม่มีสดแต่ตอนนี้ครูปลูกอะเด้
ปลูกปลูกเองเลยบอกครู
ข้างล่าง
ข้างหน้าบ้านน่ะแมันบอก
ข้างล่าง กำลังงอก
เออเห็นอยู่ข้างหน้าบ้าน
มันกำลังงอก
มาของข้างหน้า
อันนี้อันนี้
มันออก
นะอันนี้ว่านนางคำครูเลิกใช้ไอ้ขมิ้นแล้วเพราะว่าขมิ้นนะคะเจ็ดวันแม่งยกทรงก็ยังเหลืองอยู่นั่นแหละ
ใช่
ครูครูได้ใส่อ่ะ ตัวว่านนางคำมันจะหอมแล้วมันก็จะไม่ติดเสื้อผ้าเรานะคะ
อืม
โอเค
ว่านว่าน ว่านนางคำ
ลืมลืมลืมไปเอาน้ำว่าไปหยัง
แล้วก็ไพร
ต่อไปนี่ของนี่นี่ของเจ้าเด้อนี่ต่อไปของคุณนายนี่ใช่ไหม
นี่ค่ะของของตัว ของแนนนี่
แน่
เออ
ค่ะของแนนนี่ไปเลย
แป๊บนึงนะคะ ของเราอันนี้ก็ได้คน นะคะเกลือตัวไงกับ อันนี้
ตัวใหญ่กันลาย
จักหน่อย
เดี๋ยวมันสิบ่ถั่ว
สูตรนมนะคะ
หอมได้นมก็หอมด้วยล่ะนมก็
อืมหอม
นมนะคะ
หอมหอม
อันนี้แล้วแต่คนชอบกลิ่นนะคะแล้วแต่ว่าทุกครั้งเราอย่าลืมไอ้เนี่ย ใส่ครีม
สองสอง
เป็นโลชั่นทาผิวเขาได้บ่ค่ะ
ครีมบำรุง ใช่เป็นครีมเป็นอย่าง
โลชั่นทาผิวก็ได้
จะได้หมดเลย
อ๋อ
นะคะ
โอเคโอเค ใส่เดียวเลย
ฝาปิดอันนี้เซ็ตเซ็ต
อันนี้มีโลชั่นเลย
เปิดเลยนะ
เกี่ยว
แล้วก็เราก็จะใช้
ใส่แล้วก็ ปลายช้อนประมาณช้อนโต๊ะ
อืม เราแต่ถ้าถ้าเราทำเองก็ใส่เต็มที่เลยเพราะว่าตัวครู
เออ
ตัวกู
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
หอมหอมและดีใช่ไหม
แค่จบไหมตัวกู
ตัวเรา
เฮ้ยจริงๆถ้าเราเราใช้สมุนไพรขัดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะแบบขัดเองนะ มันเหมือนกับกลิ่นกลิ่นเราอาจจะหอมลึกเข้าไปเหมือนเป็นกลิ่นเฉพาะของเรานะตรงเนี้ยเป็นกลิ่น
ต้องขับ
ไปบ้าน
สมุนไพร
แล้วกัดอีกเด้อ
เออ
อาทิตย์ละเทือสองสามสองถึงสาม
สสั่งสั่งเฮ้ย
บ่แม่นครับตัวมือเนาะ
สั่ง สั่งพกไปในลักษณะในใน Shopee Lazada ก็ได้นะใช่ค่ะคือสั่งเป็น
ก็มีใช่ไหม
มีโอกาสที่มันจะมาทัน
กิโลเดี๋ยวซุ่มจะไปหารกันไม่ทันไม่ทัน
ไพร
ลองลองทำดูนะคะ
ไพรแล้วก็อัน
มีหมายถึงว่ามีโอกาสที่มันจะส่งมาทันใช่ไหม
มันจะส่งมาให้เรา
ไม่ทันทันทัน เราก็ใส่น้ำขลุกขลิกอันนี้ไอ้ข้นเองข้นเองอะข้นเองผู้ใดเฮ็ดข้นเองเพราะว่าอันเนี้ย ทีนี้
นั่นแหละ
อ่ะ ทีนี้การขัดเราก็จะเริ่มต้นจาก ถ้าครูครูจะเริ่มจากข้างหลังครูจะเริ่มจากข้างหลังเพราะว่าอัน ครูครูจะเริ่มจากข้างหลังแล้วก็ไล่
เอาไปโชว์ต่อ
ไล่ลงมาแล้วครูก็ไล่จาก
โชว์เอากับนี้
จากเท้าขึ้นมาแต่ว่าบางที่เขาจะเริ่มขัดจากเท้าขึ้นมาไม่มีอะไรผิดนะ
ดูยังไงเซ็ต ค่ะ
ไม่มีอะไรผิด แค่ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราก็จะมาขั้นตอนของการฝึกขัดนะคะ
โอ้ย
โอเคค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเปิด